เมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวง เทียนย่อมคนเสียดกัน เข้ามาดูท่านเผาเทียนเล่นไฟ เมืองสุโขทัยนี้มีดังจักแตก ท่านผู้รู้ทั้งหลายสันนิษฐานว่า งานดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นการเผาเทียนเล่นไฟในงานเทศกาลลอยกระทง เพราะมีลักษณะใกล้เคียงกันมาก จากข้อความในศิลาจารึกตอนหนึ่ง จังหวัดสุโขทัยได้พลิกฟื้นประวัติศาสตร์ ประเพณีลอยกระทงขึ้นให้เป็นงานระดับชาติ เพื่อแนะนำจังหวัดสุโขทัย มีชื่องานตามศิลาจารึกว่า งานเผาเทียนเล่นไฟ หัวใจของงานนี้คือการฟื้นฟูประเพณีลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟ พลุ ตะไล ไฟพเนียง ดอกไม้ไฟชนิดต่างๆ ดังนั้น จังหวัดสุโขทัย กรมศิลปากร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จึงได้ร่วมกันจัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นมา เป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสเรื่องราวประวัติศาสตร์ มนต์เสน่ห์ อารยธรรม เมืองมรดกโลก พิธีและกิจกรรมในภาคกลางวัน จะมีขบวนแห่กระทง ขบวนวัฒนธรรม ขบวนนางนพมาศ และการออกร้านจัดนิทรรศการ ส่วนในเวลากลางคืน จะมีการประดับไฟ หรือจุดเทียนตามโบราณสถานต่างๆ ซึ่งมีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ของงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดสุโขทัย การลอยกระทงและจุดดอกไม้ไฟทั่วท้องน้ำและตระพังต่างๆ ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย การประกวดกระทง การแสดงแสงเสียงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัย ณ บริเวณวัดมหาธาตุ ตลอดจนการแสดงนาฏศิลป์และมหรสพต่างๆ